นานมาแล้วที่ผมได้รู้จักกับเธอ จนกระทั่งวันที่เธอจากผมไป ตั้งแต่วันนั้นผมก็มานั่งที่นี่เสมอ ด้วยความหวังว่าอาจจะได้เจอเธออีกครั้ง เรื่องมันก็เกิดขึ้นนานมาแล้วในสมัยที่ผมยังเด็กที่เข้ามาเรียนและทำงานในกรุงเทพ จากบ้านมานานแล้วก็แทบไม่ได้กลับไปเลย ด้วยความที่งานยุ่งปากกัดตีนถีบไปเรื่อย จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ก็โทรมาหาเรียกให้กลับบ้าน เพราะว่ามีญาติผู้ใหญ่เสียชีวิต วินเอ้ย พอจะปลีกตัวลางานได้ไหมลูก ตอนนี้ที่นี่วุ่นมากเลย แม่ก็ไม่ค่อยสบาย <coughs> ครับแม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไป ผมก็เลยต้องกลับไปร่วมงานศพ และก็ถือโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้านด้วย เพราะไม่ได้กลับไปหลายปีแล้ว เมื่อกลับถึงบ้านแล้วไหว้แม่เสร็จผมก็ไปงานศพต่อโดยที่นั่งอยู่คนเดียว แถวหลังสุด เพราะว่าไม่รู้จักใครเลย เมื่อพระสวดเสร็จผมก็ขอลากลับบ้านก่อน ไม่ได้อยู่กินอาหารที่งาน เพราะว่าไม่รู้จักหรือสนิทกับใครเลย ด้วยความเคยชินก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินเองข้างนอกดีกว่า สภาพแถวหมู่บ้านที่ผมอยู่นั้นเป็นหมู่บ้านริมน้ำและมีเขื่อนขนาดใหญ่ ที่นี่เงียบสงบไม่ค่อยมีผู้คน เพื่อนๆตอนเด็กๆของผมก็ไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว คงจะแยกย้ายไปทำงานที่อื่นกันหมด ระหว่างทางจากวัดไปบ้านจะผ่านที่รกร้างริมน้ำที่ตอนเด็กๆผมเคยมาวิ่งเล่นเสมอ ก่อนหน้านี้ที่ผมกลับมาครั้งที่แล้วมีแต่ป่าดงพงหญ้า แต่ครั้งนี้กลับปรากฏเพิงร้านอาหารแห่งหนึ่งผุดขึ้นมาซะงั้น เอ๊ะ ร้านนี้มาเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่นะ แล้วจะมีคนมากินเหรอเนี่ย อยู่ไกลซะขนาดเนี้ย ด้วยความหิวบวกกับความอยากรู้ ผมจึงตัดสินใจจอดรถและเดินเข้าไปที่ร้านสุดแปลกประหลาดแห่งนี้ ยายคนผีปีศาจงูช่วยด้วยจ้า ระหว่างทางที่เดินลงไปที่ร้านมีชายคนหนึ่งวิ่งสวนผมออกมาพลางโวยวายเสียงดังไปด้วย เอ๊ะถึงจะนึกสงสัยนะ แต่ผมก็ยังไม่เปลี่ยนใจ สวัสดีครับ ข้าวยังมีอยู่ไหมครับ ผมเปิดประตูเข้าไปเห็นเจ้าของร้านยืนอยู่คนเดียวไม่มีลูกค้าคนอื่นเลย เออ ขอโทษนะครับ ยังเปิดอยู่ใช่ไหมครับ เมื่อเธอหันหน้ามาทำเอาผมตะลึงหัวใจเต้นผิดจังหวะ เพราะว่าเธอคนนั้นสวยมาก นี่หมู่บ้านเรามีคนหน้าตาดีขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย เออ มีอะไรขายบ้างครับ
มีอาหารตามสั่งค่ะ แต่ตอนนี้เหลือไม่กี่อย่างแล้ว รับเป็นข้าวหน้าปลาย่างไหมคะ
เออ ได้ครับ แล้วเธอก็หันไปทำอาหารสักครู่จนยกมาเสิร์ฟ ระหว่างที่ผมกำลังกินข้าวพร้อมกับกำลังนึกคำพูดชวนเธอคุยอยู่นั้น เธอก็เป็นฝ่ายทักขึ้นมาก่อน
ไม่ได้กลับบ้านนานเลยนะคะ
เออครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คุณรู้จักผมเหรอ
เราเคยเจอกันตอนเด็กๆนะคะ
เอ๊ะ ทำไมผมถึงจำเธอไม่ได้เลยแฮะ จะว่าไปตอนเด็กๆ สมัยเรียนประถมก็ไม่เคยมีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงเลย แต่ก็อาจจะเพราะเวลามันผ่านมามากแล้วผมถึงจำเธอไม่ได้ อ๋อ ครับครับ นานมากเลยนะ ขอโทษทีผมจำไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรค่ะ ทำงานที่กรุงเทพใช่ไหม แล้วจะกลับเมื่อไหร่คะ
เออ พรุ่งนี้ก็คงกลับแต่เช้าเลยล่ะครับ
ดีแล้วล่ะค่ะ
เอ๊ะ แปลกๆแฮะ พูดว่ารู้จักเราแต่เหมือนจะไล่เรากลับกรุงเทพให้ไวๆซะงั้น
อย่าลืมนะคะ ให้รีบกลับไปแต่เช้า
ผมออกจากร้านนั้นมาแล้วตรงกลับบ้าน ระหว่างทางในหัวก็มีแต่หน้าเธอลอยเต็มไปหมด ผมถามแม่ถึงร้านนั้น แต่แม่กลับไม่รู้เรื่องเลย แม่บอกว่าไม่เคยเห็นร้านนั้นมาก่อน เราทั้งคู่ต่างแปลกใจ แล้วคืนนั้นผมก็เข้านอนไป วันรุ่งขึ้นผมเก็บข้าวเก็บของเพื่อเตรียมกลับกรุงเทพ แต่ในหัวก็ยังนึกถึงเธอคนนั้นตลอดเวลา ก่อนกลับผมแวะซื้อของที่ร้านกลางหมู่บ้านก่อน ก็ไปเจอคนกำลังมุงอะไรกันอยู่ ที่ร้านมีชายคนหนึ่งกำลังยืนคุยอะไรอยู่กับแม่ค้า งู ปีศาจงู ฉันเห็นกับตาเลยนะ อะไรของแกวะไอ้โชดร้านไง ร้านอาหารที่เปิดตอนกลางคืน ที่มันเปิดใหม่ริมน้ำนะมีแม่ค้าสาวสวย แล้วมันยังไง ก็ไอ้แม่ค้าคนนั้นน่ะ มันเป็นงู เป็นปีศาจหา วันก่อนน่ะ ฉันไปกินที่ร้านนั้นกำลังกินอยู่ดีๆหันมาดูอีกที อาหารในจานกลายเป็นกบเป็นเขียดไปหมดเลยอ่ะ ฉันน่ะตกใจมาก มองไปที่หน้าแม่ค้านะฉันเห็นตาของหล่อนน่ะเป็นงู เป็นปีศาจงูชัดๆเลยอ่ะ อ้าวอีกแล้ว เมามาละสิใช่ไหม รับมาว่าแกกินเหล้าก่อนไปที่ร้านนั้นใช่ไหมล่ะ ฉันกินไปนิดเดียวเอง ไม่ได้เมา ไม่ได้เมาแน่ๆเออ เริ่มมาเหม็นเปรี้ยวขนาดนี้ นี่ยังไม่ส่างเลยนะเนี่ย แกน่ะเมาร้อยเปอร์เซ็นต์ยายไม่ใช่ ผมจำชายหัวทองสุดจ๊าบคนนี้ได้ คนที่วิ่งสวนผมมาเมื่อคืนก่อนนี่นะ แปลกแฮะ บอกว่าเจอผีที่ร้านนั้น แต่ผมกลับเจอสาวสวย อาหารก็อร่อย อืม เมื่อคิดขึ้นมาได้แล้ว ผมก็อยากจะพบและพูดคุยกับเธออีกครั้ง ผมเลยเปลี่ยนแผน ผมจะไปที่ร้านนั้นก่อนกลับกรุงเทพ ผมรอจนเกือบค่ำ เมื่อร้านนั้นเปิด ผมก็เข้าไปแล้วก็พบกับเธอ เออ ขอโทษนะ เธอชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อบลู
บลูเหรอ คุ้นมาก แต่ก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดี เราเคยเจอกันที่ไหนเหรอ เราเคยเรียนด้วยกันตอนประถมใช่ไหมะ
มันนานมากแล้ว เธอคงลืมไปแล้วล่ะ
ขณะนั้นข้างนอกฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่ผมกลับรู้สึกดีใจ เพราะว่าเมื่อกินเสร็จแล้วผมจะได้มีข้ออ้างที่จะนั่งอยู่ที่นี่ต่อได้นานๆ
นี่เธอ ถ้าไม่รีบกลับตอนนี้เลย เดี๋ยวมันจะไม่ทันแล้วนะ
เอ๊ะ ทำไมเหรอ จะทันอะไร
ตอนนี้คงไม่ทันแล้วล่ะ
เธอคนนี้แปลกจริงๆ เพราะอะไรถึงไล่เรากลับกรุงเทพนะ ขณะที่กำลังอึ้งๆอยู่นั่นเอง ที่ร้านก็มีแขกเข้ามาเพิ่มพ่อหนุ่มสุดจ๊าบกับพรรคพวกนั่นเอง
ยี่นางงู เปิดเผยตัวออกมาเดี๋ยวนี้นะ
นายโชติขี้เมาที่ตลาดมากับพรรคพวกเข้ามาหาเรื่องในร้าน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นนะ นี่พี่เมามาหรือเปล่าเนี่ย
นะนาย นายคนนั้นน่ะ ลุกออกมาอันตรายยายแม่ค้าหน้าสวยนั่นน่ะเป็นงู
เออเดี๋ยวนะครับ ใจเย็นนะ ไม่ใช่หรอก เธอเป็นเพื่อนผมเอง ไม่ใช่งูอะไรที่ไหนหรอกครับ
งูก็งูดิวะ
มันไม่ทันแล้วจริงๆสินะ ช่วยไม่ได้
เมื่อผมหันไปมองที่หญิงสาวคนนั้น สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผมขยี้ตาตัวเองหลายครั้ง เธอกำลังเปลี่ยนไปเป็นงูจริงๆ
เอ๊ะเห็นไหมเล่า รีบหนีแล้ว
แต่ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังสนั่นขึ้น เนื่องจากฝนที่ตกอย่างหนักจนระดับน้ำขึ้นสูง เขื่อนที่อยู่เหนือหมู่บ้านเกิดแตกขึ้นมา น้ำไหลบ่าจนเข้าท่วมบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว บลูกลายร่างเป็นงูยักษ์ พญานาค นี่มันพญานาค
ย่า นี่มันพญานาคโนซอรัส ซอโรโพไซดอน
ตัวของเธอสูงเท่ายอดไม้ ผมแทบไม่เชื่อสายตา เทพในตำนานมีจริงๆเหรอเนี่ย ผมตกใจมาก แต่พญานาคนั้นไม่ได้ทำร้ายใคร แต่กลับช่วยผมกับชายอีกสามคนนั้น ให้รอดพ้นจากสายน้ำที่เชี่ยวกราด พวกเราเกาะหลังพญานาคไปจนกระทั่งถึงที่ดอน
เออ รอดตายแล้ว
บลูเลื่อนตัวมาใกล้ผม ผมจ้องไปในตาของเธอ ตอนนี้ผมจำเธอได้แล้ว เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วผมยังเป็นเด็กเล็ก ตอนนั้นก็มีน้ำท่วมเหมือนกัน หลังจากน้ำลดแล้วผมลงไปวิ่งเล่นตามประสาเด็ก แล้วก็เจอสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวหนึ่งเกยตื้นอยู่ริมตลิ่ง
นี่มันตัวอาใหญ่อะ
ผมช้อนตัวมันขึ้นมา ตัวของมันมีแต่บาดแผลเต็มไปหมด ผมจึงนำมาเลี้ยงไว้ช่วยรักษาและหาอาหารให้ จนกระทั่งมันดูแข็งแรงดี หลังจากนั้นเป็นเวลาหลายวันผมเฝ้าดูแลเจ้าตัวประหลาดที่แสนน่ารักตัวนี้ เราสองคนตัวติดกัน ตอนนั้นเนื่องจากแอบที่บ้านเลี้ยง ผมก็เลยเอาเธอไปด้วยทุกที่ และความลับของผมที่ไม่เคยบอกให้ใครรู้ เมื่อมันดูโอเคแล้วผมจึงนำมันไปปล่อยลงแม่น้ำดังเดิม
โชคดีนะเจ้าบลู ระวังตัวอย่าให้บาดเจ็บอีกล่ะ
แล้วเจ้าตัวน้อยก็ค่อยๆว่ายน้ำไกลออกไปจนลับตา ใช่แล้ว ผมนึกออกแล้ว ผมตั้งชื่อมันว่าเจ้าบลู ผมจำเธอได้แล้ว
จำฉันได้แล้วสินะ
ใช่แล้ว ฉันจำเธอได้แล้วบลู เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะ นี่เธอมาพบฉันอีกครั้งเพื่อช่วยเหลือฉันจากน้ำท่วมนี่เหรอ
ใช่แล้วล่ะ ฉันรู้ล่วงหน้าว่าเขื่อนนี้จะต้องถล่ม จึงขึ้นมาจากน้ำกลับมารอเธอ เพื่อคอยช่วยเหลือเธอ เหมือนกับที่เธอเคยช่วยฉันเมื่อก่อนยังไงล่ะ
ยังไม่ทันที่ผมจะพูดอะไรต่อ ทันใดนั้นร่างของบลูก็ค่อยๆหดตัวลงมาเหลือขนาดเล็ก เหมือนกับที่ผมเคยเจอเธอเมื่อครั้งยังเด็ก อาจจะเป็นเพราะว่าเธอใช้พลังมากเกินไปนั่นเอง จากนั้นผมจึงรีบนำเธอลงไปยังแม่น้ำ บลูนั้นถึงจะดูอ่อนเพลีย แต่เมื่อได้กลับสู่แม่น้ำของเธอ เธอก็ดูมีชีวิตชีวา และว่ายน้ำหายลับตาไป โชคดีนะบลู ขอบใจเธอมาก แล้วพบกันอีกนะ เรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้มันก็ผ่านมาหลายปีมากแล้ว ตั้งแต่นั้นไม่นานผมก็ลาออกจากงานที่กรุงเทพแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน ทุกๆวันผมก็จะมานั่งที่ริมน้ำแห่งนี้ เพื่อหวังว่าจะได้พบเธออีกครั้ง ถึงผมจะไม่สมหวัง แต่อย่างน้อยมันก็ยังแน่ใจว่าเธอจะต้องมีความสุขอยู่ในสายน้ำของเธอแห่งนี้อย่างแน่นอน
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky ที วี กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า